ทริปล่องเรือไปยังหมู่เกาะซีซาในมณฑลไหหลำทางตอนใต้ของจีน เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวจีน หมู่เกาะซีซาตั้งอยู่ในทะเลจีนใต้ มีทัศนียภาพที่สวยงาม และระบบนิเวศเขตร้อนเป็นเอกลักษณ์ นักท่องเที่ยวหลายคนเคยเห็นหมู่เกาะซีซาแต่ในหนังสือเรียน จึงตั้งใจอยากมาเห็นของจริงสักครั้ง นักเรียนจากมณฑลเจียงซูบอกว่า อยากมาชมหมู่เกาะซีซา เพราะเคยอ่านบทความในหนังสือเรียน ว่าที่นี่ทะเลสวยน้ำใส พ่อของเธอเสริมว่ามาเที่ยวหมู่เกาะซีซา เพราะลูกสาวอยากมาชมความสวยงามของที่นี่ และเธอต้องการนำหนังสือเรียนมาถ่ายรูปด้วย
主要还是孩子的想法，他提的建议要把语文书一定要。
นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสความสวยงามของเกาะซีซา โดยขึ้นเรือสำราญที่ท่าเรือสำราญนานาชาติเกาะซันยาโฟนิกซ์ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 12 ชั่วโมง บนเรือสำราญมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย มีทั้งพิพิธภัณฑ์การเดินเรือ โรงภาพยนตร์และร้านหนังสือ การท่องเที่ยวด้วยเรือสำราญไปยังหมู่เกาะซีซา เริ่มให้บริการเมื่อปี 2013 และมีการพัฒนาการท่องเที่ยว ยกระดับการบริการอย่างต่อเนื่อง โดยทางการไหหลำมีแผนจะพัฒนาให้ไหหลำเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกภายในปี 2035